วันทยาหัต วันอังคารที่10ที่เดือนพฤษภาคมที่5ที่ปีสระกะอะ สักกะ สักกะ สระกะ อะกรารารา นับ 2565 ถึงตอนนะคะลิขิตปิดคิดสระกะอากราศนับ 2022 มาดีดหน่อยมาดีดหน่อย นั่ง อึ้ง เฮง เวว มาดีดหน่อย มาดีดหน่อยมาดีดหน่อยครับมาดีดหน่อยมาดีดหน่อย